สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพักกันนั่งอยู่นี่นะ นั่งอยู่ยังบ่เอามือยุบบ่
แชร์ช่องนี้เด้อ ฝากติดตามช่องนี้เด้อ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพอกันที่เก่าพี่น้องสองสาวบัวไล พอกันยามสายๆ สิบเอ็ดโมง ยังตอนนี้ยังถาน้องแคนกับน้องแพตตี้น้องแน่นะน้องแน่นบ่อยู่น้องแน่นไปแหย่ไข่มดแดงหักที่ซื้อใส่ถุงไปให้ ให้ น้องน้องแคนเอามือให้เอื้อยกับพ่อแม่ สิซื้อใส่ถุงไปให้เพิ่น แล้วก็มีค่ะมีผู้ใหญ่ใจดี เลี้ยง เพอหรือว่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแหละเนาะ ตอนนี้นางมีกำลังปรุงก่อนหมู ไอ้นี่เพอของสาวเจ้ย ยังถาอันช่องไอ้น้อง ปรุงบ่เป็น ขอบคุณ เอื่อย ขอบคุณคุณพี่นะคะที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กๆ ตอนนี้ถา ถายังบ่มาอยู่ ที่แท้ก็บ่ได้ใกล้ดอกใกล้ๆนึง โทรไปบอกเลย จะเป็นสะอาด ทางนี้ พอเจอกำลังปรุงให้เด็กเท่าเจอกับเท่ากิด เพอ นะบอก อย่างมากเลยพี่น้อง มาไว้ไว้ พากันมาเลยสองไอ้น้อง โอ้ยกี่ดิน มาไว้ อืม ไอ้แน่นไปใส่ หืม ไปต่อยไข่มดแดง ไปได้จากหายเมื่อเมื่อหายไอ้แน่น ห่านเก่าห่านเดิมพี่น้อง
เราก็เป็นหน้าเป็นตา
จัก ป้าโทผมจะหานาพิติ
ไป
อืม แซ่บบ่ท่าเจ้ย น้องมีแซ่บบ่
แล้ว
แซ่บ
ปรุงเองกินเอง
อย่าปิดอย่าปิดมันสิดีค่ะตาคน กินข้าวกันยังแฟตตี้เมื่อเช้านี่ เอาออกในหมวกนั่น พอแคน น้องแคน กินข้าวกับหนู เอาหนูมาแต่ใส่ หึ สบายดีเลย พอเจอนะปุ้งปุ้งให้เด็กๆนะคือสิอิ่มนั่นแหละ
ของใคร
ของน้องแคน
น้องแพตตี้
เนาะแพตตี้กินไหมลูก
โอมให้ยังอัน เสือละ เปิดเข้ามา
อืม เด็กเด็กพี่น้อง ขอบคุณเด้อคุณพี่ใจดีที่ฝากเงินมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กๆสุดเก่าสุดเดิม ไอ้แน่นน่ะบ่อยู่ไอ้แน่นไปอัน เนี่ยไข่มดแดง ไผบ่พอน้ำไปเปิดมาเด้อ ไอ้กินลูกหละกินกะติ อืม เนื้อได้นู้จักโตมื้อเช้านี่นะ บ่ หึ สองโตเห็นอะไรกิน เห็นอะไรกิน
ต้นหนึ่งถึงหางไฟ
เห็นอะไรกิน บ่เห็นอะไรกิน ต้ม
ต้มหนู
กินปรุงเป็นอ่ะกินดีๆไอ้แคนสองมือใส่ หันมาดู
มาเสร็จอยู่ฮะ
อืม อ่ะกินดีๆ กินอย่างไงอืมกี่ฝุ่น อันนั้นจะเห็ดพี่สังอันนั้น
มันก็แป๊บ
อ่ะกินลูกกิน แซ่บบ่ไอ้แคน แซ่บบ่ได้กินแต่หึงนะ ขอให้คุณพี่เด้อสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้จะมี มาเด้อคุณพี่กินก๋วยเตี๋ยวนำเด็กๆเด้อ น้องแคนกินแล้วเฮาก็สิห่อ เฮาเอ้ยเฮาก็สิเฮ็ดถุงใส่ให้มื้อให้น้องแคนน้องน้องแนนกับแม่ พ่อแม่ อยู่เฮือน เอากินไอ้
สองยา เป็น
ต้องใส่น้ำแข็งหรอกเลยใส่แต่น้ำเปล่าซื่อๆก็พอ มันอันนั้นมันลม พากันไปใส่ก่อนนี่นะ หืม ไปหากี่ซี โอ้
งั้นพี่เซ่ไปขึ้นเอารถละ
ไปขึ้นเอาบ่ ไปหากี่ซีแล้วไปขึ้นเอาบ่ คือเพนอันนั้นไม่มีไม่สาว
มันก็จะไปขึ้นแล้วมันพลาด
อืม
นี่ ต้มอือแต่
เอากินกิน แต่ละคนมุบมับมุบมับ ยังตกนะเจ้ย อืมแซ่บบ่แพตตี้ อืม เห็นเด็กน้อยกินอิ่มเขาก็ดีใจแล้วเนาะ ขอบคุณคุณพี่ได้หลายที่เมตตาเด็กๆ เพิ่นก็เลี้ยงมาตลอด อืมแพตตี้ใส่ แต่ละคน ใส่เต็มที่ คือหัวหยุ่งแท้มื้อนี้ บ่ได้หวีผมบ่ หวี
มันลม
เป็นแน่นว่าอยู่แล้วเนาะ ไม่มีใครวีให้ อ่ะเป็นอะไร วิน
ก็เจออิ่มเลย เอาให้กินแพตตี้
คนก็ไปกิน
ก็คือเมื่อ เมื่อไวแท้
เราเป็นคนอยู่เรือนเลยนะ ไม่ใช่ ทำเป็นเป็น
อันนี้นึงงุมงับงุมงับบริสุทธิ์ยังเลยงุมงับงุมงับ
ประมาณนี้เนาะ
แม่บ่อยเมื่อ
อุ่นเป็น
จะเสียเมื่อไปยัง
อุ่น
เข้างานบ่
ตรงนี้วง
บ่มีวง ถ้ากินบ่กินกินนั่น
น้องบุญน่ะมันใหญ่อยู่ มันเหนือกับน้องมันใหญ่แล้วเขาบอกเอาวง
สุเพิ่นหิวเด้นี่นะสองคนสองไอ้น้อง คือเพิ่นหิว
โอ้ยเป็นเถิง
บ่ได้กินเฮิงเนี่ย บ่ได้กินแต่เฮิงบ่น้องแพตติ เราก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ เกิดใจดีทีคุณพี่ใจดีทีอันฝากเงินมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กๆพอเจอนี่กินแต่น้ำมัน กินแต่น้ำมันก็พอแหละท่านนะ น้ำของลูกชาย
มันตอนเนาะ
เฮาก็เด็กๆกินแล้วเฮาก็สิใส่ถุงให้เพิ่นใส่ถุงให้มาให้ ครอบครัวเพิ่น ให้น้องเนนแน่น้องเนนบ่ได้มา น้องเนนไปแย่ไข่มดแดง ได้บ่ไปแย่แต่ละเสือนะน้องเนนไปกับไผ เนี่ยคือบ่ไปนำเอื้อยจ้ะ ฮะ อืมแม่ไปไสจ้ะ เนี่ยเพิ่นให้เอาน้อง
ไปทางไอ้นอกมันแม่ไปเอานอก ก็นอกลายไป บอก แซมได้สักเอายังสัก เอานอก
โรงเรียนบ่ได้เข้ามื้อนี้นะ
พอได้สัก เอานอกอีกแหละ
โอเคพี่น้องเฮาก็ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็คุณ
นอกเดียว
คุณพี่นั่นแหละใจดีที่ว่าเมตตาเด็กๆให้เฮามาเลี้ยงเพ้อ ให้เฮามาเลี้ยงเพ้อเด็กๆ
มากินไปเรื่อย
เลี้ยงเพ้อเด็กๆก็ขอขอบคุณขอบคุณ ขอให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีเด้อคุณพี่เด้อ โอ้ยลมแต่แต่พี่น้องวันนี้หนาวหนาวลมหนาว พระเจ้าว่าอยู่ไทยแต่ฝนตกแห้งๆเด่น เจ้าสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่าได้มี พบพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
ไอ
สบายดี
อันนี้ตะกี้บ่ได้มือบ่ได้เบิ่งหยังเลย